ก็สวัสดีทุกคนนะครับ สู่ช่อง Banksup อ๋อเดี๋ยวจะมาแนะนำสกิลวาคารี่นะครับว่าสกิลแต่ละอันเนี่ยมันได้ค่า stat อะไร เพราะในแต่ละสกิลของวาเนี่ยเขาซ่อนสถานะ stat ต่างๆไว้นะครับผมซึ่งมีความหลากหลายมากสำหรับฮีโร่คลาสอันนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยเนาะ นะครับสกิลวาคารี่นะครับจะหน้าตาเป็นแบบนี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวมาไล่ดูกันทีละสกิลเลยนะครับผมสกิลแรกคือสกิลรัวขนหรือ Blade of Order นะครับสกิลนี้ เมื่อศัตรูโดนรัวขนใส่นะครับจะโดนลดเกราะกายภาพ ห้าสิบ เปอร์เสมือนเราได้เจาะเกราะ ห้าสิบ นะครับผม ต่อมาสกิลแปลงร่างวาคารี่นะครับสกิลนี้ให้ดูดเลือดนะครับให้ดูดเลือดไม่พอนะครับยังให้สกิล damage สามสิบ เปอร์และให้สถานะเดียวกับการ์ดเอ็ดการ์ก็คือ Endure นะครับผมยังไม่หมดนะครับ สกิลนี้นะครับผม Command Charge นะครับบวก Move Speed สามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับเมื่อกดใช้แต่อยู่เพียงแค่ สิบ วินาที นะครับอ่ายังไม่หมดนะครับสกิลอันนี้นะครับ Sacred Retribution นะครับเปลี่ยนการโจมตีเป็นธาตุแสงนะครับ และเมื่อ เราไม่อยากใช้แสงเราสามารถกดดินน้ำลมไฟให้มันเปลี่ยนธาตุได้วาจึงมีสกิลที่มันเปลี่ยนธาตุได้นะครับผมโดยเมื่อกดปุ๊บได้ damage ธาตุแสงนะครับเปลี่ยนการโจมตีเป็นธาตุแสงบวก damage ต่อเผ่า demon และ undead สามสิบเปอร์นะครับยังไม่จบบวก Attack และ Attack อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับและสกิลอันนี้ Flame of Blind นะครับผมอันนี้มันเห็นว่าแค่ลดเลือด สามเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ถ้าเรามี rune นะครับผม อ่าถ้าเรามี rune ของวาคารี่ rune อันนี้นะครับ ไหนอันนี้นะครับผม Golden Flame นะครับ เมื่อใช้ศัตรูจะลดค่าจะโดนลดค่า Damage Reduct นะครับสูงสุด สามเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ค่าตรงนี้ก็คือเหมือนเราเอา pen ไปหักล้างเขาเหมือนได้ pen เพิ่ม สามสิบ นะครับ เพราะนั้นเนี่ยวาคารี่มีค่า stat เสริมเยอะมากนะครับ เป็นฮีโร่คลาสที่ครบเครื่องมากนะครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะสวัสดีครับ